สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องlongdooของเราก็มาแนะนำนะครับ น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่ห้อ อาร์ ยู นะครับ ซึ่งผลิตจากน้ำมะพร้าวแท้ๆนะครับ มีแคลอรี่เพียง ห้าสิบ แคลอรี่เท่านั้นนะครับ และยังเป็นเครื่องดื่มเจได้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิวกันคร่าวๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็มีกระเป๋าแถมให้หนึ่งใบนะครับ เป็นกระเป๋าผ้าสวยงามนะครับ มีอยู่สองลายนะครับ ลายสีน้ำเงินกับลายสีแดงนะครับ เพียงซื้อ หก กล่องขึ้นไปนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ มีจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ ในเซเว่นไม่มีนะครับ แบบที่แพ็คเป็นถุงผ้ามาด้วยนะครับ ก็ไปลองดูหาที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านดูนะครับ ก็จะมารีวิวกันคร่าวๆดังนี้นะครับ หลังจากที่ลองเปิดดูนะครับ เปิดลองชิมดูนะครับ เมื่อเทน้ำมะพร้าวออกนะครับ ก็จะเจอว่าเป็นสีออกขาวๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ เหมือนน้ำมะพร้าวจริงๆที่เราทานเป็นลูกสดๆนั่นแหละครับ แล้วก็ผมก็ได้ลองชิมดูแล้วนะครับ รสชาติก็เหมือนน้ำมะพร้าวจริงๆครับ ไม่หวานเลยนะครับ เป็นเรื่องปกติของมะพร้าวอยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนบางยี่ห้อนะครับ จะหวานเหมือนใส่น้ำตาลเลยก็มีนะครับ ยี่ห้อนี้ถือว่าทำได้ดีจริงๆนะครับ สำหรับ อาร์ ยู น้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็ไปหาซื้อมาลองดูกันนะครับ สำหรับสายรักสุขภาพนะครับ ที่ชอบทานน้ำมะพร้าวเป็นประจำนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ อาร์ ยู เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่ทำน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รสชาติเหมือนของแท้จริงๆเลยนะครับ สำหรับคลิปแนะนำน้ำมะพร้าว อาร์ ยู ในวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ